สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับทุกๆท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีปิดตามหาเสน่ห์นะครับหลวงปู่โต๊ะเนาะออกวัดลาดปลาเค้ามาแนะนำนะครับ แล้วก็แบ่งปันพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ที่ได้มาแนะนำแบ่งปันวันนี้ก็จะเป็น เนื้อเกสรแล้วก็เนื้อใบลานผงเนื้อผงธูปนะครับเนื้อผงธูปเนาะสององค์ล่างจะเป็นเนื้อผงธูปนะครับ แล้วก็2องค์บนจะเป็นเนื้อเกสรนะครับ วันนี้ผมแบ่ง ในพาราที่เท่ากันเลยนะครับนะ อันนี้แล้วแต่พี่ๆชอบกันเลย ส่วนเนื้อที่นิยมกว่าก็จะเป็นเนื้อผงธูปนั่นเอง ก็จะนิยมกว่าเนื้อเกสรเนาะ ความหายากก็จะมาอยู่ที่เนื้อผงธูปนะครับ ส่วนให้ดูเนื้อผงธูปก่อนแล้วกันนะครับ เนื้อผงธูปผมมี2องค์นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ต้องบอกว่าสภาพสวยๆเนื้อผงธูปพบเจอน้อยมาก นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่เม็ดมวลสารนะครับ อันนี้คือเนื้อผงธูปแท้ๆเลยนะครับนะ เห็นไหมเม็ดมวลสารเยอะ นะครับ ผงธูปพบเจอน้อยนะครับ นี่เลย ก็ได้มาแบ่งปันนะครับ ให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ผมแบ่งให้พาราที่เท่ากันนะ ผงธูปจะหายากกว่านะครับ หายากกว่าเนื้อเกสรเนาะ นะครับ นี่ และคือสภาพนี้คือสมบูรณ์นะ ถ้านับเป็นเนื้อผงธูปนะครับ สภาพสมบูรณ์อยู่ นะครับ สภาพนี้ ส่วนมากฟอร์มนี้พบเจอน้อยนะครับ แล้วก็แบบสวยเลยก็แบบสวยแชมป์ไปเลยก็พบเจอน้อยเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ส่วนมากผงธูป สวยๆไม่ค่อยเจอเนาะนะครับ สภาพนี้ก็ถือว่าสภาพดูดีพอใช้ได้เลยนะครับนะ นี่หลังก็เป็นหลังยันพุทโธและเม็ดมวลสารเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับ ขึ้นกระจายนะครับ ทั่วทั้งองค์เลยเห็นไหม มวลสารเยอะมากนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบเนื้อผงธูปนะ ก็แนะนำนะครับนะ นี่เลยนะครับ เนื้อผงธูปมวลสารจะเห็นชัดเลยก็เยอะมากนะครับ เอาไปส่องเพลินๆได้เลย นะครับเลี่ยมขึ้นคอได้เลย ขนาดเป็นขนาดเล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่เนาะ ไม่ได้ใหญ่ไม่ใช่พิมพ์กลางนะครับ เท่าพิมพ์ปลดหนี้ นะครับ เห็นไหม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เนื้อผงธูปนะ มี2องค์ อันนี้จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ พี่ๆท่านใดหรือว่าหาอยู่สนใจหรือว่ากำลังหารุ่นนี้อยู่ก็แนะนำเลยนะครับ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ เพราะว่าเนื้อผงธูปพบเจอน้อย นี่มวลสารเยอะนะครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ด นะครับนี่เห็นไหม มวลสารเยอะมากนะครับเอาไปส่องเพลินๆได้เลยนะ นี่ มานี้นี่ครับ มวลสารแบบเยอะเลยนะครับ <coughs> ก็คือเสน่ห์เนาะก็คือเสน่ห์เนาะของเนื้อผงธูปนะครับ นี่ยันคมติดชัดเห็นไหม ยันคมติดชัดนะครับ นี่เม็ดมวลสารเห็นไหมเป็นก้อนเบ้อเร่อเลย นะครับอ่ะประมาณนี้ นะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีเนื้อเกสรนะครับ2องค์ องค์เลี่ยมนี่ครับกับไม่เลี่ยมเนาะนี่อันนี้คือเนื้อเกสรนะครับ นะพี่ๆอันนี้พร้อมเลี่ยมเลี่ยมกันน้ำนะครับพร้อมบูชาขึ้นคอได้เลย พี่ๆท่านใดชอบแบบไหนก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาก่อนก็ได้เลือกก่อนนี่ครับ นี่เห็นไหม เกสรนะครับออกจะลายๆหน่อยนะครับองค์นี้ นิ้ว ตามซอกก็มีคราบแป้งนะนี่ครับสำหรับองค์นี้เนาะ นี่ ประมาณนี้นะครับสวยอยู่เหมือนกันนะครับนะ องค์นี้พร้อมเลี่ยม พร้อมเลี่ยมนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำ พร้อมบูชาขึ้นคอได้เลยผมได้มา4องค์นะครับองค์นี้ก็เกสรเหมือนกัน นะครับนี่คลิปเป็นบางๆสำหรับด้านหลังนะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันนะครับเท่ากันทั้ง4องค์เลย นะครับแบ่งปันเท่ากันทั้ง4องค์ พี่ๆท่านใดสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับในพาราแบ่งปันอยู่ที่ องค์ละ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทเท่านั้นพี่ๆนะครับท่านใดสนใจเนาะเช่าหาบูชารีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะ เห็นไหมคลิปปิ้นนะครับบางๆนะเม็ดมวลสารก็กระจายทั่วทั้งองค์เหมือนกัน แต่จะไม่เห็นเด่นชัดเท่าเนื้อผงธูปนะครับนี่ ยันคมๆนะครับแบบนี้ ลองดูแล้วกันนะครับองค์ละ 2,500 บาทเท่านั้นพี่ๆนะครับท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับรีบทักรีบโทรรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะผงธูปมี2องค์เกสรมี2องค์นะครับแบ่งปันในพาราที่เท่ากันนะครับทั้ง4องค์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องนะครับหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนนะครับหรือว่าเกจิอื่นๆก็ยินดีรับเช่านะครับลองส่งรูปมาทางไลน์ได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ